สวัสดีครับ ไปทอดผ้าป่าอยู่ที่ฉะเชิงเทรา สำนักสงฆ์ วัดเขาสามสิบ วันที่23ที่ผ่านมาครับผม คนก็ หลายพอสมควรครับ เพราะว่า หลวงตาเพิ่นก็อยู่ในภูเขาเนาะห่างจากหมู่บ้านก็สิประมาณ 2 กิโลหรือว่า3 กิโลประมาณนี้แหละผมก็จำบ่ได้ครับผมเบิ่งนำกันนะครับเด้อ
เอาเข้าไปเลยลูก ครับใช่ไหม อ่า ชัยโยชัยโยว่างั้น ตั้งรวมๆกัน ทางนี้ก็ได้